ครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มเจาะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เริ่มก่อไฟตั้งแต่5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็น 17 นาฬิกานะ5 นาที ก็เริ่มเจาะเอ้ยเริ่มก่อ ล่อไฟให้มันติดนะ ก็นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะไฮไลท์นะไฮไลท์ที่ผมนำเสนอนี่ก็คือว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรกับฝาถังเลย ไม่ต้องไปเจาะเลยไฮไลท์ผมคือตรงนี้นะ ไฮไลท์ผม แล้วก็เราแค่แย้มแย้มนะแย้มแย้มให้ควันออกเฉยๆนะแค่เงี้ย แย้มแย้มให้ควันออก ควันจากฝั่งนี้กับฝั่งนี้ เรา คำนวณยังไงก็ได้ ให้มันเท่า ที่เราต้องการอ่ะเออแล้วก็เรา อยากให้มันไหม้เร็วเราก็ เนี่ยใช่ไหมเปิดให้โล่งๆหน่อย อยากให้ไหม้ช้าเราก็ปิดให้มันลงเล็กๆหน่อยทำนองนี้นะ ง่าย นะ ไม่ต้องไปอะไรยุ่งยาก แล้ว ไฟตรงเนี้ย คือ ตีนเตาใช่ไหมตีนเตานี่ผมจะกลบไปเรียบร้อยเลยใช่ไหม อันนี้แต่ต้องมาเจาะรูระบายฝั่งทางนี้ด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราก่อไฟแล้วเนี่ยควันมันจะไม่ติดเพราะควันมันจะทำให้ไฟดับนะเพราะงั้นพอจุดไฟตรงนี้ระบายควันออกตรงนี้ ข้างหลังนะ ส่วนข้างในเนี่ย ผม มัน อันเนี้ยจะช้าหน่อยนึงในการหา การทำเนี่ยช้าหน่อยนึงเพราะว่า ผม เอาหลักสูตรในการเผาแกบไงเผาถ่านด้วยแกบ นั่นก็คือผมเอาใบอะไรนะใบไม้ไผ่อ่ะมายัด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 ตามซอกนะยัดยัดตามซอก คิดว่ามันน่าจะช่วย รักษาเนื้อถ่านให้ได้มากที่สุดอะไรตรงนี้นะผมคิดประมาณนั้น ผมก็เลยลองทำดูมันก็เลย จุดยากหน่อยนึง นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะใช้เวลานิดนึง พอติดแล้วก็โอเคนะ เริ่มบุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บข้างในแล้ว ไฮไลท์เราก็คือฝาถัง ที่นำเสนอคือฝาถังไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปเจาะอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น เดียวๆอย่างนี้เลยโอ้น้ำเนี่ยเขาไล่น้ำออกมาแล้ว อย่างนี้เลยเห็นไหม ปล่อย สบาย ฝนตก ฝนตกก็ไม่เป็นไรนะ ฝนตกก็ไม่เป็นไร ฝนตกก็ปิดฝาไว้ เฟินปิดฝาปิด ตีนเตาไว้ก็ได้ หรือไม่ปิดก็แล้วแต่ นะแต่ฝนตก ถ้าไปเราไปเผาถ่านอยู่ไร่นาอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองนั้น เอาเดี๋ยวจะมาใหม่